และห้องนี้คือ
ห้องพักแบบสองห้องนอนนะคะ เราเรียกว่า Panoramic View Villa ค่ะ จริงๆ ทุกห้องที่รีสอร์ทเนี่ยก็จะเห็น
ครับ
วิวที่สวยงามอยู่แล้ว ห้องนี้ก็เห็นเช่นกัน
อ๋อ เป็น duplex สองชั้น
ใช่เป็นสองชั้น ห้องนอนจะอยู่ชั้นล่าง มีห้องนอนสองห้องนอน
ฮะ
ก็เหมาะสำหรับมาเป็นกลุ่มเพื่อนหรือว่าครอบครัว
ครับ
ก็นอกจากห้องทั่วๆไปเราก็จะมี amenity ใช่ไหมคะมีเอ่อเขาเรียกมินิบาร์แต่ของห้องนี้ก็จะมี
ครับ
wine cellar อยู่ในห้องด้วยค่ะ
ครับ อ๋อ ซ่อนอยู่ในนี้
ใช่แล้วค่ะมี
ครับ
wine cellar ขึ้นมา ของห้องบ้านพักแบบสองห้องนอนอันนี้
ครับ ครับ อ๋อ ก็จะมีห้องนี้และห้องข้างๆ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ
ครับ
Master Bedroom
ครับ
ค่ะ
ความรู้สึกเหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อนเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเป็นบ้านพักที่อยู่กลางเกาะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ทิ้งความเป็น Intercon นะ
ใช่ค่ะ
ผมรู้สึกว่ามันแบบว่ารับทราบได้ถึงความเป็น Intercontinental ด้วยผ้าม่าน ด้วยเตียงความรู้สึกนะครับ
<laughs> ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเห็นคืออันนี้ อันนี้คืออะไรครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเราทราบโปรไฟล์แขกมาแล้วว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
ครับ
เราก็จะ set amenity ตามนั้น ก็คือผู้ชายเราก็จะเซตเป็นกางเกงเลให้ แล้วก็ผู้หญิงก็จะเป็นโสร่งอีกสิ่งหนึ่งอันนี้จะเป็นสิ่งที่เรามอบให้กับแขกที่เข้าพักที่รีสอร์ททุกคนนะนะคะคืนแรกเนี่ยเราจะมีของขวัญให้ก็คือเป็น
ครับ ครับ
mosquito spray เป็นสเปรย์กันยุงใช่ไหมคะแล้วก็มีสเปรย์ฉีดหน้าเพิ่มความสดชื่น
ครับ
ถ้าเกิดไปอาบแดดหรือว่าไปเล่นกีฬาที่อยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ
ครับ
กลางคืนก็กลับมาล้างหน้าก็ล้างเครื่องสำอาง
ครับ
ก็จะมีที่ล้างเครื่องสำอางให้ด้วย
ดูแลกันถึงขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะ มีลิงให้ด้วยค่ะ
อันนี้ไปทำอะไรครับ
ก็เป็นของน่ารักน่ารักเป็นสัญลักษณ์ของสมุย
ครับ
ก็ยิ่งกดยิ่งมีกลิ่น
ที่กดยิ่งไม่กิน
วานิลาออกมา
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เอากลับบ้านได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อ เป็น complimentary
ได้ complimentary ให้กับแขกห้องพักนี้แล้วก็มีกระเป๋า
ครับ
beach bag ถ้าเกิดลืมเอากระเป๋ามาก็มีกระเป๋าให้ใช้ด้วย
ครับ ก็สามารถอยู่รอดได้บนเกาะ
อยู่รอดได้บนเกาะ
สมุยแห่งนี้
นอกจากพวกสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย
ครับ
ห้องพักทุกห้องของเรานี่ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ในที่เป็น amenity ในห้องน้ำเนี่ยของหาน
ครับ
ค่ะก็
เป็นแบรนด์ไทยระดับโลก
แบรนด์ไทยระดับโลกเลยทีเดียว
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหมือนกับให้เขาได้สัมผัสความเป็นไทย
ใช่ค่ะ
ในแบบ Luxury
ใช่ค่ะ แล้วก็พิเศษสุดนี่ค่ะ เรามี
<laughs> มีซ่อนมาด้วย
เมนูหมอน
เมนูหมอน
ใช่ ห้องพักแบบนี้มีเมนูหมอนให้เลือก
ครับ
ใช่ค่ะ
Body Pillow Synthetic Firm แปลว่าอะไรครับ
Synthetic Firm
Synthetic Firm
ก็เป็นใยสังเคราะห์ใยสังเคราะห์แต่ว่าแน่นๆนะคะ
ครับ Memory Foam โอ้
อันนี้ก็จะเป็นแบบโฟม
อ๋อแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นแบบดาว Super Foam Buckwheat
Buckwheat ก็เป็นพวกเอ่อเม็ด wheat นะคะเม็ด buckwheat
ครับ อันนี้
ตัว standard setup จะเป็นตัวขนเป็ด
ครับ
ใช่
อ๋อ ถ้าแนะนำก็แนะนำขนเป็ด
ใช่ค่ะ
ครับ การใช้ชีวิต Luxury เนี่ย มันจะมี detail ที่ซับซ้อนต่างกันนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าแต่ละคนมี ความชอบไม่เหมือนกัน เราก็พยายามที่จะ
ครับ
ทำให้ทุกคนมีความประทับใจในรีสอร์ทนี้เท่า ๆกัน เป็นไงคะวิวที่นี่พอประการจิบกาแฟ
จิบกาแฟชมวิวแบบ panoramic อันนี้ขอความรู้ครับ
ใช่ค่ะ
อย่างอินเตอร์คอนเนี่ยเขามักจะมีแบบว่า
ค่ะ
privilege ให้กับแขกให้กับ member ของเขา
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็คนที่พักที่บ้านพักตั้งแต่ระดับ สอง ห้องนอนเนี่ยค่ะ Panoramic View Villa เนี่ยสามารถอัปเกรดตัวเองนะคะเป็น Club Intercontinental ได้
ครับ
อะไรคือ Club Intercontinental ก็คือลูกค้าที่จ่ายพรีเมียมเพื่อได้รับ service ที่แตกต่างขึ้นมา
ครับ
service ที่ได้ขึ้นมาจาก การจ่ายพรีเมียมในครั้งนี้นะคะ ก็จะได้แก่ บริการรถรับส่งจากสนามบินนะคะ มีนวด หกสิบ นาทีที่บ้านไทยสปา
ครับ
นะคะ มีชากาแฟเครื่องดื่มน้ำผลไม้บริการฟรีตลอดทั้งวัน
ครับ
ยามเย็น ก็ยามบ่ายก่อน ยามบ่ายก็เป็น afternoon tea ยามเย็นก็ไปดื่มเครื่องดื่มที่แอร์บาร์
ครับคือ
แล้วก็มีอย่างอื่นอีกบริการรีดผ้าอะไรที่เป็น Exclusive ต่างๆ พร้อมทั้งมีบริการ butler ด้วย
ครับ ช่วงหน้าทำความรู้จักกับเชฟหนุ่มลุคแมคครอยที่ผ่านประสบการณ์ด้านอาหารมาเกือบทุกทวีปทั่วโลก การสร้างสรรค์ศิลปะอาหารในสไตล์แบบ Western แต่ยังคงเน้นที่ local ingredient จะทำให้คุณผู้ชมต้องทึ่งในห้องอาหารเฟรม ริมหาดบ้านตลิ่งงามแห่งนี้ครับ